มาเลยค่ะ มาเลยค่ะเด็กๆ มาต่อกิจกรรมสร้างสรรค์การทำนิทานเล่มเล็กกันต่อเลยค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลย นี่ชิ้นงานชิ้นนี้ของเด็กๆยังอยู่ไหมนะ ของคุณครูบียังอยู่นะคะ เอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะมาทำกัน มาลองอวดชิ้นงานของตัวเองกันก่อนดีกว่าค่ะ ของครูบีเสร็จแล้วนะ เสร็จไปสองหน้าแล้ว มาดูกันค่ะ หน้าแรกเป็นอะไร หน้าแรกของครูบีเป็นพลังงานจากดวงอาทิตย์ค่ะ นี่ พลังงานจากดวงอาทิตย์ของคุณครูบี ก็คือการทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ สวยไหมคะ เอามาดูหน้าที่สองต่อกันเลย นี่ หน้าที่สองของครูบีค่ะ เป็นพลังงานจากคนค่ะ พลังงานจากคนของครูบีก็คือการใช้แรงเตะค่ะ เตะฟุตบอลนั่นเอง สวยไหมคะ เด็กๆเป็นอะไรนะ อ้าวต่อกันเลย วันนี้เราจะมาทำต่อกันหน้าที่สามไปเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่สามเลย นี่เจอหน้าที่สามเขียนเลขสามกำกับไว้ข้างบนนะคะ มุมขวามือนะคะนะเสร็จแล้วมาเริ่มวาดกันเลยค่ะ หน้าที่สามของเราจะเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ นี่พลังงานไฟฟ้านะคะ เด็กๆก็เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหนึ่งชนิด มาวาดเลยค่ะ อะไรที่ใช้พลังงานไฟฟ้าบ้างนะที่อยู่ในบ้านเด็กๆ เอ๊ะนึกออกยังเอ่ยอ๋อ นึกออกแล้วใช่ไหมครูบีนึกออกแล้วค่ะครูบีนึกออกเป็นภาพนี้เลยค่ะ เป็นสิ่งของตรงนี้เลยครูบีวาดแล้วนะคะ ลองมาทายกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร นี่เป็นสี่เหลี่ยมด้วยค่ะ อะไรนะ มีปุ่มกดด้วยค่ะ ปุ่มกดหลายปุ่มเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งได้ด้วยค่ะ เหมือนอะไรคะ เสร็จแล้ว ทีวีนั่นเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทีวีก็ต้องเชื่อมกับไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็ต้องมีสายไฟหรือปลั๊กไฟเสียบค่ะ สายไฟอย่าลืมนะคะ สายไฟปลั๊กไฟเสียบ นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วทีวีของครูบีก็เสร็จแล้วค่ะ เอามาต่อกันเลย หน้าที่สามเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าที่สี่เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนเลขสี่ไว้มุมขวามือแบบนี้ เลขสี่นะคะ หน้าที่สี่ของเราก็จะเป็นพลังงานเชื้อเพลิงค่ะ พลังงานเชื้อเพลิงนี่ค่ะ พลังงานเชื้อเพลิงที่ใช้น้ำมันนั่นเองค่ะ อะไรบ้างนะ วัตถุอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิง ไหนลองคิดสิติ๊กตอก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  เอ้าเด็กๆต้องคิดได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูบีก็คิดได้แล้วเหมือนกัน แต่แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุบไว้ดีกว่าไม่บอกไม่บอกไม่วาดให้ดู เดี๋ยวให้เด็กๆไปวาดเอง คุณครูบีก็จะไปแอบวาดเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆวาดเสร็จแล้ว ระบายสี นี่ให้สวยงามนะคะ แล้วเรามาชมผลงานตอนเปิดเทอมพร้อมกันนะคะ วันนี้คุณครูบีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย